สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง X นะครับ บารมีหลวงพ่อเดิมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับพากย์เสียงแล้วกันเพราะว่าตอนทำวิดีโอมีดเล่มนี้นะครับมัน มีเสียงรบกวนนะครับก็เลย อขออนุญาตมาเป็นพากย์เสียงให้เพื่อนๆได้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีมีดหมอขนาดปากกานะครับสามกษัตริย์ด้ามงาฝักงามาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ทุกท่านที่จะ ศึกษานะครับในเรื่องของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับและวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อเดิม ที่นะครับต้องการที่จะศึกษาเช่าหาบูชาไว้นะครับ เก็บ กับตัวนะครับเพื่อที่เป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมขนาดปากกา ด้ามงาฝักงานะครับเป็นด้ามตัดนะครับ ด้ามงางาเก่าฉ่ำมากเลยเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นมีดเก่าที่มีความสวยงามนะครับและที่ผมได้ไปเจอมา ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆนะครับได้ รับชมนะครับความสวยงามและก็ ศิลปะนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะครับเริ่มต้นนะครับก็อย่างที่บอกให้ดูนะครับตรงแหมและก็ ตรงความสมบูรณ์ของมีดนะครับทั้งเล่มจะต้องเป็น เนื้อเดียวกันนะครับไม่ว่าจะปอกแหมนะครับ ตรงแหวนรัดกันอะไรต่างๆนะครับจะต้องไม่มีการสั่นมีการคลอนนะครับ อ่าอย่างเล่มนี้เห็นไหมครับเป็นมีดสามกษัตริย์ ก็จะเป็น เงินทองและก็นาคนะครับ ตรงกันตรงแหวนรัดกันเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นนาคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับลายตอกข้างในนะครับเป็นลายตอกของ ช่างสอนนะครับเสมาใบโพเต็มใบ นะครับตรงกันเห็นไหมครับ จะแห้งนะครับไม่มีสั่นไม่มีคลอน แล้วก็ลายตอกนี่ถือว่ามีความสวยงามนะครับใบมีดนี่เก่านะครับเป็นธรรมชาติ นะครับลึก นะครับเห็นไหม มีความเก่ามีความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความสวยงามนะครับมีความลึก นะครับร่องรอยของการตอกต่างๆนะครับถือว่าเป็นฝีมือที่ ลายตอกที่มีความสวยงามนะครับอ่อนช้อยแล้วก็มีความนุ่มนวลนะครับ เข้มขลังไปด้วยนะครับอักขระต่างๆเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับตรงนี้ตรงกันตรง นะครับจะเป็น เห็นไหม มีความสวยงามนะครับตรงนี้ คือเก่าเป็นธรรมชาติมากๆนะครับทั้งปอกทั้งอะไรเอ่ยเนี่ยผมก็เลยนะครับเอามาให้เพื่อนๆนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษานะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมได้ศึกษานะครับก่อนที่จะไปเช่าซื้อเช่าหาบูชามามาไว้ในกับตัวนะครับ นะครับตรงปอกตรงอะไรต่างๆครับมีความสวยงามมากๆลายตอกเอ่ยลายเอ่ยเห็นไหมครับ เนี่ยถือว่ามีความสวยงามแล้วก็เข้มขัง เข้มแข็ง เข้มแข็งมากๆนะครับ <coughs> เห็นไหมครับให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสามารถติชมและก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ มาปรึกษามาพูดคุยในเรื่องราวของมีดหมอหลวงพ่อเดิมหรือวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับด้านล่างคลิป ก็วันนี้นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวของท่านนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับและก็แคล้วคลาดปลอดภัย ไปในทุกๆเส้นทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ